โอ้ ทุเรียนกับไอติมพี่น้อง โอ้ย มา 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 สวัสดีครับทุกคนนะครับ อ้าว มื้อนี้อยู่ที่อุดรธานีครับ อยู่ที่เฮียบัสทุเรียนซิ่งครับ ได้ข่าวว่าเพิ่นมีโปรโมชั่นพี่น้องช่วงนี้ โปรโมชั่นประมาณกี่วันครับเฮียบัส ตลอดเลยนะครับ อ่ะ โปรโมชั่นก็คือซื้อทุเรียนแถมไอศครีมนะครับ นี่ทุเรียนพี่น้องเอ้ย โอ้ย มา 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 โอ้โห อดซ่อนเลย โอ้โห สำนานทุกวันเลย เนี่ย อื้อหือ หอม เอา สายทุเรียนอย่าพลาดเด็ดขาดนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลุงลองชิมมึงก่อน นี่ เอาพูดยังไงนี่ละ นี่ไอติมครับ อันนี้เฮียบาสครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเฮียบาสทุเรียนซิ่งครับ ของอุดรธานีครับ มื้อนี้นะครับ พี่น้องสายทุเรียนนะครับ คอทุเรียนคือเก่าเหมือนเดิมครับ ฝากนำแน่สำหรับเฮียบาสทุเรียนซิ่งนะครับ อยู่สาขากรมหลวงประจักษ์อุดรธานีนะครับ ใจกลางเมืองเลยนะครับ สามารถมาเลือกซื้อเลือกหากันได้สำหรับเนื้อทุเรียนเหลืองๆ ช่วงนี้เป็นทุเรียนจันทบุรีนะครับ สามารถที่จะมาลองซิมกันได้ครับ และก็นอกจากนี้เขามีโปรโมชั่นนะครับ แถมไอศครีมนะครับ ลูกค้าสามารถตักไอศครีมได้เลยนะครับ ผ่าทุเรียนแล้วก็ตักไอศครีมใส่กินได้เลยนะครับ อากาศร้อนๆ กินแบบเย็นๆ นะครับ ถืกอกถืกใจแน่นอนครับ
ขอบคุณมาก
ครับเลยครับ
รบกวนขออนุญาตนะครับ โอ้ย นี่ พังมาเลย จูด มาพี่น้องมา โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ ไม่ อื้อหือ โอ้โห โอ้โห ขออนุญาตนะครับ โอ้ นี่ อื้อหือ หอม ที่ลุงอ้วนหยิบมานี่ กรอบนอกนุ่มในครับ อ่ะ เม็ดเล็กๆ จังซี่พี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเม็ดว่างนี่เนาะครับ นี่ครับ ซื้อทุเรียนแถมไอศครีมหรือไอติมนะครับพี่น้อง นี่ ใส่พี่น้อง ใส่เลย โอ้ โอ้ ใส่เลย โอ้โห นี่ มักแบบใดเขามาเลือกเอาเลยนะครับพี่น้อง ชอบแบบไหนเลือกได้เลยครับ นี่เอาลุงว่าเราแค่นี้ก่อน เป็นบรรยากาศโอ้ จริงๆกินแต่ทุเรียนก็แซ่บอยู่แล้วครับมาบวกกับ ช่วงนี้หนาฮ้อนนะครับบวกไอติมเข้าไป อ่ะ ไปพี่น้อง เอาละครับ ทุเรียนกับไอติมพี่น้องโอ้ย มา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  หอมหวาน ไอติมนี่ก็เป็นไอติม กะทิ หอมละมุน กรอบนอกนุ่มใน หวานฉ่ำ อ๋อ เดี๋ยวพี่น้อง ผู้ใดมากกับมาได้ตลอดเลยครับ เพิ่นเปิดตลอดครับ ช่วงนี้หนาฮ้อน ทุเรียนกับไอติม เข้ากันแค่นั้น อ่ะ หอม เม็ดเล็กๆ เอาเลยพี่น้อง อร่อยมาก กับบรรยากาศร้อนๆ อย่างเงี้ย ของคัก ทุเรียนไอติม อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีครับ ที่ร้านเฮียบัสอุดรธานี อยู่ใกล้ๆ กับกรมหลวงประจักษ์นะครับ แยกกรมหลวงนะครับ อยู่ริมทางเลย เลยจากหน้าราชภัฏมานิดนึง อ่ะ เฮียบัสเพิ่นจัดช่วงนี้ไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ไอซื้อทุเรียนแถมไอติม เอ้า กับบรรยากาศร้อนๆ ใครผ่านไปผ่านมาที่อุดรธานี เชิญแวะได้ครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับผม ว้า แซ่บแซ่บแซ่บ สุดเท่านั้น